โอเคก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยดีเจเหลือในวิดีโอนี้ผมจะมาชิงที่1ใน Free Fire นะครับผม ก็ในวิดีโอนี้ก่อนที่เราไปเล่นกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งช่อง YouTube โคตรดี Channel และเพจนวรินทร์ฟันฟานด้วยนะครับผม ก็นะครับผมตัวนี้ก็ใช้ฮายาโตะนะครับ skill ของเขาก็เป็น skill ยิงทะลุชุดเกราะครับซึ่งผมก็ได้อัพเวลถึงเวล5แล้วนะครับผม เดี๋ยวเราดูกันใน skill เลยดีกว่านะครับ skill ก็เวลาเราตายนะครับเลือดลดลง 10% นะครับ เราจะยิงทะลุเกราะอีก 9.5% นะครับผม เดี๋ยวเราจะไปเล่นกันเลยดีกว่าเดี๋ยวไปทดลองการเล่นนะครับผม ผมเพิ่งได้มาไม่นานนี้เองนะครับผม เดี๋ยวแต่งตัวดูดิสิว่ามีอะไรให้แต่งเล่นๆใหม่มั่ง วันนี้ผมก็ต้องอาจจะมีการไปเก็บสอบซ้ายเนี่ยฮะกระสอบซ้ายที่เขาเรียกกัน <laughs> ป่ะเดี๋ยวเราไปดูของแล้วเล่นกันเลยดีกว่าไป เฮ้ยกดปุ๊บเข้าเลยเว้ย อันนี้ไม่ได้ลงแรงนะครับเล่นโหมดธรรมดานะครับผมธรรมดาที่โคตรธรรมดาธรรมดา เดี๋ยวเราสักครู่นะ เพิ่มเสียงนิดนึง มาดูครับว่ามีใครแจกของหรือเปล่านะครับผม แจกของนะแต่เรามาไม่ทันนะครับผม เราเดินวนๆสักแป๊บนึงว่าจะมีใครแจกของหรือเปล่านะครับผม เดินดูแถวๆนี้นะ แล้วมึงเจอป้ายชมพูแจกของเฮ้ยเขาแจกของข้างบนนี่ว่าไปดีกว่าข้างบน มาท่านผู้ชมไปข้างบนดีกว่า ไปฝั่งไอ้เครื่องกระตุกนิดหน่อยมีการกระตุกนิดนึง <laughs> นะครับเราจะได้อะไรนะอยากได้เพชรอ่ะ โอ้ได้เหรียญ50เหรียญก็ดีอ่ะ ดีกว่าไม่ได้ เก็บของในรอบเดียวด้วย โคตรหรูเลย50เพชร ขอย้ายนี่แป๊บนึงนะครับผมพอดีมันรบกวนการเล่นของผมมันบังอ่ะบังปุ่มอ่ะ ปรสิต <laughs> ก็จะครับขอโทษนะครับปกติ มาครับเราจะมาลงเมืองเดือดดีกว่า เอาไปมา ใครมาครับผม ตัวผมอะข้างหลัง มากับผมตัวนึงใครไม่ลงเหมือง ไปลงพีดีกว่า รู้สึกว่าช่วงนี้มันจะ นั่นขึ้นกว่าเดิมนะครับผม รู้สึกว่ามันจะเริ่มเดือดแล้วนะ แต่ไม่รู้ว่าลงไปเมืองจะเงียบหรือเปล่านะครับผม ท่านผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์ในรายการนะจ๊ะ <laughs> subscribe ด้วยนะอย่าลืมลงบนราคาดีกว่าลงบนราคาดีกว่าเอ้ยราคาเอ้ยไม่ถึง ลงเขาหน้าตั้งเลยดีกว่า ไม่เข้ากระตุกอย่างแล้วโอ้ยแท็กชัดกันไปหลายเด้ยจะ ทักมาทำไม คนกำลังเล่นเกมอยู่ฟาร์มไม้มา กูจะเก็บปืนพกมาด้วยทำไม ผมจะเก็บปืนพกมาด้วยทำไมครับท่านผู้ชม เอาไอพีซีอื่นด้วย ไป มาครับเจอทอมสันนะฮะเห็นว่ามัน damage รุนแรงนะรุนแรงกว่าซองอีก ผมได้รู้สึกว่าได้ยินเสียงตีนอยู่แว่วนะ เห็นไหม เฮ้ยรู้สึกว่าข้างหน้าจะยิงกันนะผมข้างนอกจะยิงกันไหมนะข้างหน้าเนี่ย ดูนะครับว่าเขาจะเข้ามาข้างในหรือเปล่านะครับผมเจอซองเลยไม่เอาดีกว่าเอาทอมสันเนี่ยแหละดีแล้ว ฟาร์มาอีกแล้ว ทำไมลงมาเจอแต่ฟาร์มาสเอ้ยเหมือนเห็นคนเหมือนคนเอ้ยไม่มี ไปเราไปดูต่อดีกว่าเอ้ยเจอคน เฮ้ยสับ snipe โอ้พอดีช่วงนี้ผมก็เล่น snipe บ่อยนะในโหมดฟรีสไตล์นะครับใครที่ชอบก็ เอ้ยไม่ดีใครที่อยากให้ผมเล่นก็อย่าลืมไม่นั่นด้วยนะครับผมอย่าลืมคอมเมนต์ว่าล่ะผมจะเล่นให้ดูเอ้ยซองควงไม่เอาดีกว่า damage นี่มันแรงกว่า เราไปไล่ล่าเลยดีกว่า ไม่เอ่ยออกมาไหมไม่ออกนะครับผมไม่ออกนะครับ เราโดดๆย่องๆดูแถวนี้นะ กระเป๋าครับกระเป๋าสองเอ้ยซองครับไม่เอาครับไม่เอาครับไม่เอาสแปมเมื่อกี้เจอเก้าอี้กันบ้างไหมครับผมเจอนั่งมา 3-4 รอบนะถ้าท่านผู้ชมเจอแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะ ไปเก็บยาน เจอ ทรายนะครับผมบอมทรายนะยิงโดนก็ได้ห่วงยางนะผมสามารถแลกชุดได้นะครับผม รู้สึกว่าข้างบนน่าจะมีตัวนะผมสัมผัสได้แต่ไม่รู้ว่าจะมีจริงหรือเปล่า ขึ้นไปนะถือทอมสันนะครับจังหวะนี้ย่อนะคะขึ้นมาไม่มีตัวครับมีแต่กล่องศพโง่ๆอันนึงนะครับผม สมบัติ โอเค เนี่ยผม อย่างนี้ดิ เกิดกันกระโดดเลย เมื่อกี้มีแชทเด้งเข้ามานะผม แต่ไม่เป็นไรผมปิดการแจ้งเตือนแล้ว เดี๋ยวดูนี้ดีกว่าผมต้องการปืนสกาอย่างนี้นะของโปรดผมเลยนะสกาเนี่ย ยอมรับสกาของโปรดมากนะ มาข้างนอกครับไม่มีตัวยิงนะครับผม ไม่มีใครยิงไม่มีใครเปิดนะครับผม ตอนนี้ก็หาสกา ต้องการสกา เฮ้ยรู้สึกพลังอำนาจเข้าเกาหัวแบบโอ้ยพลังอำนาจขึ้นอย่างแรงเลย ไม่ได้ขี้โม้นะแค่พูดจริงๆนะพลังความโหดขึ้นนะ ไม่มีโตนะครับผมจะชักปืนมาทำเพื่ออะไร เจริญ <laughs> ไปเราลงไปลงข้างล่างดีกว่า มันมีตัวสักตัวปะ ลง บีบานสกีดีไหม แล้วลงนี่ดิ รู้สึกว่าที่นี่ไม่มีซ่อมเกาะเลยที่อัพเกาะเลย แล้วลงนี่ดีกว่า โอเคไป ตัวของซีไม่มีมีทอมสันปืนเดิมนะผม รู้สึกว่าแมปนี้ปืนมันจะน้อยๆไม่รู้เหมือนผมเจอแต่ปืนเดิมๆมา คือผมอะแต่ไม่หลอก อยู่หลังโง่ ไม่เจอทรายอะ <laughs> ทำไมช่วงนี้เจอแต่ทรายจังคนไม่ค่อยมาเอาเลยไง ไม่มาเอาเราเสียของเด้อ แถวสองครับผมกำลังเก็บเลย รู้สึกว่าน่าจะมีสกาบนบ้านนะสกานะขอให้ไม่มีนะสกา เดี๋ยวเราลองขึ้นไปดูข้างบนดีไหม ขึ้นไปดูข้างบนดีกว่า มีของ เนื่องจากไม่มีนะครับเราเลยต้องลงมานะครับผม ไปแล้วผมว่าไปดูบ้านนู้นดีกว่า มันจะอาจจะมีสกาก็ได้นะตามหาสกานะโอ้เป็นที่หนึ่งไม่ได้ถ้าไม่มีสกา บ้านหลังนั้นมีไหมนะไปลองเข้าไปดูหน่อยดีกว่าดูเชื่อมไหม ช่วงนี้ก็อัปเดตใหม่นะผมก็กำลังหมดใหม่นะหมดปีศาจนะ ช่วงนี้ใครอยากเล่นผมอยากเล่นใจจะขัดเลยนะเห็นเขารีวิวกันมาโอ้โคตรมันเลย เฮ้ยได้ผมได้รู้สึกว่าได้ยินเสียงตีนะ ผมรู้สึกได้ยินเสียงอันนี้ตัวนึงยิงไปดิ ลากไม่ขึ้นนะฮะ นี่ ตอนนี้มันอยู่ไหนครับจังหวะนี้ครับมันอยู่ไหนครับผม ไหนครับออกมาเลยครับออกมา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 ไหมครับดูนะฮะลากมาครับเอ้ยสกา เจอสกาแล้วเจอปืนปลดละเอ้ยเนี่ยแหละปืนปลดในตำนาน เจอแล้วสกา มีกระตุกนิดหนึ่งโอ้กระตุกไหลเด้ เนี่ยมันผมเห็นตีนนะ เห็นตีนมาแล้วแป๊บนึงขอเล่นนะ ไม่ออกนะผม เฮ้ยมันจะออกมาที่ซองควงนี่ว่า ระเบิดแฟลชไปกินนะโอ้กระโดดกระโดดกระโดดมันกระโดดนะผม นี่ไงไม่ทันไม่ทัน ลากไม่ขึ้นหัวนะผม ไม่ขึ้นนะไม่ขึ้นนะเอาของไม่ขึ้นนะผมเขาหนีเขาหนีเราก็ไล่ครับ โอ้มันมีตัวยิงมีตัวยิงครับผมมีตัวยิง ไม่ขึ้นนะผมลากไม่ขึ้นหัวนะ สับสกาแป๊บเผื่อได้ยิงข้างบนนะ มาจบไอวอลแล้วจังหวะนี้นะ ผมรู้สึกว่ามันน่าจะพันยาอยู่ข้างในแน่ๆ ไม่ตึงเหรอโอ้สองสองสองสวนสองสวน สองสวนนะเขาจะออกมาไหมครับเขาจะออกมาไหมครับเรารอดูครับอุ้ยอุ้ยมาแล้วจะตายไหมจะตายไหมโอ้ยเล่นหนึ่งเองโอ้โหเกือบตายแล้วนะ อุ้ เกือบตายแล้วพันยาแป๊บพันยาแป๊บ พันยาแป๊บเดี๋ยวเราเข้าไปเก็บศพดีกว่า What the fuck? ที่หนึ่งของฉันโอ้ดูที่หนึ่งดี อะไรอ่ะโอ้ เขายิงผมตายนะผู้ชม โอ้จบเลยว่าจะเอาที่หนึ่งซะหน่อยอ่ะดูดีท่านผู้ชม แบบ ไม่ยุติธรรมอ่ะครับท่านผู้ชมดูดิเขามายิงผมแตกอ่ะ ท่านผู้ชมเป็นไงบ้างครับชอบคลิปนี้ไหมชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ เฮ้ยได้ใบโกลยอลนี่ว่า เดี๋ยวเราไปดูหน่อยดีกว่า พอดีได้ใบหนึ่งครับ เดี๋ยวเราไปสุ่ม ชุดใหม่นะครับที่เพิ่งมาในไม่นานนี้นะครับเพิ่งมาตอนอัปเดตใหม่นะ ผมก็สุ่มมาเยอะแล้วอยากได้มากเลย AW นี่สวยเลยก็สัก สวยดิเนี่ยชุดเนี้ยอยากได้มากเลยท่านผู้ชม ชุดพันโทหรือนายพลหญิงนั่นแหละโคตรชอบเลยชุดเนี้ยสุ่มมาโอ้ ไม่โคตรเกลือครับ เกลือหลายเนี่ยผมสุ่มมาเยอะแล้วสุ่มจนตังค์เหลือแค่ไม่เท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมสุ่มจนจะหมดแล้วเนี่ย ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ